คุณผู้ชมครับนี่คือ The Coffee Morning Show กับผม Katanyu Swangsri ครับผมจะมาชวนคุณผู้ชมพูดคุยอัปเดตกันในบรรยากาศคล้ายๆกับจิบกาแฟไปพร้อมกันครับเพราะว่าผมจิบกาแฟจริงๆเนาะไม่คล้ายแหละจิบจริงเลยเนี่ย KATANYU Cold Brew ครับขายของแม่งแต่ต้นรายการเลย <laughs> สถานการณ์ที่อยากจะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือความเบาบางลงของ Covid-19 ฮะพูดกันแบบตรงๆเลยก็คือผมเนี่ยออกมาข้างนอกก็เริ่มเห็นรถติดมากขึ้นนะฮะหรือแม้กระทั่งเนี่ยตรงออฟฟิศก็มีคนมาเฮ้ยวิ่งมากขึ้นว่ะคือคนกล้าออกมาจากบ้านขึ้นปัจจัยหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นยอดผู้ป่วยที่ลดลงหรือว่าข่าวคราวการล็อกดาวน์ที่เหมือนจะมีการเปิดเมืองขึ้นมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มรู้สึกผ่อนคลายความตึงเครียดลงมาแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นครับประเด็นอยู่ที่การผ่อนคลายลงมาแบบนี้เนี่ย next ต่อไปสิ่งที่เราคิดก็คือชีวิตหลังโควิดล่ะจะเป็นยังไงเราเลยมีคำว่า new normal นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของโลกยุคใหม่เราก็จะเห็นปรากฏการณ์อย่างอีเวนต์ออนไลน์ที่มีเยอะแยะเป็นเรื่องธรรมดาตั้งแต่ปาร์ตี้ออนไลน์คอนเสิร์ตออนไลน์หรือแม้แต่ตลกออนไลน์
ผมขอขอบคุณผู้ปฏิบัติการทุกฝ่ายและประชาชนทุกคนนะครับ ประเทศไทยต้องชนะครับ
อันนี้นับเป็นตลกหรือเปล่าครับเรื่องที่เคยมองว่าเป็นเรื่องแปลกในอดีตนะครับ มันอาจจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาในปัจจุบันหรือในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้จะเป็นยังไงผมมีตัวอย่างให้ดูครับ เดี๋ยวยังไงงานที่ฝากไว้จัดการด้วยนะ พี่ไปก่อนละว่ากันเจอกันเนาะโชคดี โลกหลังโควิดเนี่ยนะครับที่จะเป็นอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็ได้มีนักวิชาการมีสื่อมวลชนแล้วก็มีคนมากมายนะครับออกมาวิเคราะห์นะฮะพยายามจะเพ้นภาพอนาคตว่าสิ่งที่รออยู่สิ่งที่เราเจอจะเป็นยังไงแต่ผมบอกตรงๆเลยนะ คนที่ออกมาพูดอ่ะไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยที่ผมอยากรู้เพราะว่าคนที่ผมอยากจะฟังจริงๆอ่ะคนที่จะพูดถึงอนาคตได้ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องเป็นหมอดูครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมจะพาไปคุยกับอาจารย์นะผมเรียกเขาว่าอาจารย์เลยกันคนนี้นี่คืออาจารย์โนะ อาจารย์โนะเนี่ยไม่ใช่หมอดูธรรมดาเพราะว่าเขาไม่ได้ดูในแบบเดิมๆนะ เขาดูด้วยสูตรที่คิดค้นขึ้นมาใหม่เป็นการดูดวงแบบ transformation นะฮะเป็นการดูดวงแบบ post covid ซึ่งเป็น next normal ของการforecast อนาคต วันนี้เนี่ย คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนี่คือ ข้อมูลสำคัญ ต่อจากนอสตราดามุสก็คืออาจารย์โนะคนนี้แหละคนสำคัญเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์โนะ
โอ้ฮัลโหล สวัสดีครับผม
ดีครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับช่วงนี้โอเคไหมอาจารย์
ช่วงนี้ก็ต้องปรับตัวเหมือนทุกคน
ก็อย่างที่ผม คุยกับคุณผู้ชมไปแล้ววันนี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องโลกหลังโควิดครับอาจารย์ก็คือ new normal
ครับ
ทีนี้ก็ได้จริงๆผมก็รู้จักกับลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์มาหลายท่านเหมือนกัน ลูกศิษย์ลูกหาเขาบอกมาว่า
ครับ
อาจารย์มีสูตรใหม่นะครับในการทำนาย
อ่า
อยากจะให้อาจารย์
อ่า
ช่วยทำนายเลยดีกว่าครับเพราะว่าดวงบ้านดวงเมืองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญก็อาจจะต้อง ให้โหรใหญ่อย่างท่านด้วยจัดการด้วยครับ
เกริ่นเรื่อง อิทธิฤทธิ์ของอาจารย์ก่อนละกันว่าทำไมช่วงนี้ถึงมีผู้มา
ครับ
ดูดวงกับอาจารย์เยอะนะเนื่องจากอาจารย์เนี่ยเรียนรู้ที่จะปรับตัว
ครับ
อาจารย์เองปรับตัวได้ทัน คำถามที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมอาจารย์ก็ต้องไปทำการบ้านเพิ่ม
ครับ
ก็จะสังเกตว่าการดูดวงวงการการดูดวงเนี่ยเปลี่ยนไปมาก คำถามเรื่องชีวิตคู่เรื่องการเงินเรื่องอะไรเงี้ยหลังๆไม่ค่อยมี หลังๆจะเป็นคำถามว่า อาจารย์คะดู Netflix เรื่องอะไรดี นี่ก็ต้องไปทำการบ้าน
อืม
อาจารย์คะหน้ากากหายไปไหนคะอันนี้ก็ต้องมาทำการบ้าน
อืม
เห็นไหมว่าอาจารย์เองก็ต้อง develop ตัวเองก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเหมือนกัน
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เนี่ยคำถามหรือปัญหาของคนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยอาจารย์เองก็ต้องทำการบ้านเพิ่มเมื่อกี้กตัญญูว่ายังไงนะ ถามอาจารย์ว่าอะไรนะ
ถามอาจารย์ว่าโลกหลังโควิดโลกที่เป็น new normal ครับอยากให้อาจารย์ดูดวงของโลกใบนี้ให้คุณผู้ชมด้วยครับ
ช่วงนี้นะ โลกก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเราก็เห็นแล้วโดยที่อาจารย์ไม่ต้องพูดก็เห็นกันอยู่ ช่วงนี้ดวงเมืองดวงโลก หลายๆสำนักเนี่ยเขาพูดกันออกมาอันนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยต้องพิสูจน์เห็นมีพูดกันเยอะมากบอกว่า หมดโควิดเนี่ยเริ่มซา ถ้าเริ่มซาเนี่ยก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่าจะมีจริงหรือไม่มีจริง อันนี้ไม่แต่อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่ออันนี้กราบไว้อันนี้กราบข้อนี้ไว้
ครับ
แต่อย่าเพิ่งตระหนกตกใจไป ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัว อาจารย์แนะนำอะไรมาไม่ได้อย่างอาจจะให้อาจารย์แนะนำว่าช่วงเนี้ยอาจารย์ปรับตัวยังไง
ครับ
นะช่วงนี้อาจารย์ก็ไปผูกกับแก๊ป
ครับ
นะตอนนี้ก็มีแก๊ปดวง
อืม
ดูดวงผ่านกับข้าวผ่าน คอนเทนต์ใหม่ๆอาจารย์นี่ก็ต้องปรับตัว ดวงช่วงนี้วงการบันเทิง
อืม
เริ่มจากวงการบันเทิงก่อนช่วงนี้จะมี New Paranormal Activity อะไรนะเขาเรียกอะไร New Normal แบบใหม่
อืม
ดาราเองต้องปรับตัว
อืม
อย่างทุกวันเนี่ยแน่นอนทุกคนจะต้องดูการแถล
อืม
งของอะไรนะขอสทบอะไรนั่นนะ
ครับผม
อาจารย์แนะนำ ให้ดาราเนี่ยฝึกภาษามือ แล้วรับงานล่ามภาษามือ
อืม
มีบ่นดาราหลายคนบ่นไม่มีงานฝึกล่ามภาษามือ เพื่อจะได้เป็นงานเสริมให้ตัวเองเพราะช่วงนี้ยังงดกองถ่ายอยู่วงการบันเทิงก็จะเปลี่ยนไปในแนวนี้
โหแน่
ส่วนคนที่โสดช่วงนี้นะมีเกณฑ์ที่จะต้องช่วยตัวเอง ให้มากๆ
อืม ครับ
เพราะอาจจะยังไปหาคู่ไม่ได้ ไปสู่ดวงคนที่มีคู่
อืม
ช่วงนี้คนที่มีคู่ก็มีเกณฑ์ที่จะห่างจากคู่
อืม
เนื่องจากอยู่ในสภาวะแบบนี้มันจะห่างคู่
อืม
อาจารย์แนะนำให้ปัด Tinder เล่นๆดู
อืม
ใช้จังหวะนี้แหละช่วงนี้แหละพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสช่วงห่างจากคู่ปัด Tinder ดู ก็อาจจะได้อะไรใหม่ๆในชีวิต
อืม
นะ การเงินช่วงนี้ใครที่รอเงิน 5,000 บาทหรือความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อยู่ รอต่อไป
อืม
ใครได้แล้วบอกอาจารย์ด้วยอาจารย์ก็รอเหมือนกัน
ครับผม
นี่เข้าเดือนหนึ่งแล้วยังไม่ได้เลย
อืม
ใครรอก็รอต่อไป
ครับ
อาจารย์ช่วยได้เท่านี้จริงๆแน่
ครับผม อาจารย์ครับอาจารย์ ได้ยินมาว่าอาจารย์มีสูตรการดูดวงสูตรใหม่ๆของอาจารย์ในการดูดวงมันเป็นยังไงฮะสูตรใหม่
น่ะ ถูกต้องสูตรการดูของอาจารย์เนี่ยก็ develop เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างช่วงอาจารย์เป็นเด็กอาจารย์ก็ใช้หมอดูไพ่ยูกิ
ไพ่มังกรบินผู้พิทักษ์ประการ โจมตี ฉันขอรับมือด้วยไพ่ของฉันไซโคพุส
โตแล้วก็ develop มาเรื่อยๆ ดูให้ผู้หญิงก็ดูดวงชะตาดูดวงผ่านเซเลอร์มูน ดวงดาวดวงจันทร์เราก็ใช้เซเลอร์มูน
ครับ
อย่างช่วงนี้ อาจารย์ก็ดูผ่านออนไลน์เนี่ยแหละ
อืม
เนี่ยดูเส้นชะตามือดูอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องปรับ
อืม
ล่าสุดนี้ก็ไปผูกกับบัตร30 บาท
โอเค
นะ
ครับ
อาจารย์ก็ต้องรอดอาจารย์คราวนี้ก็ดูดวงผ่าน30 บาทด้วย
อาจารย์แล้วอาจารย์
หลายวิธี
ได้ฟังที่หลายๆคนก็พูดถึงอนาคตไว้ไหมครับแม่นยำไหมบิลเกตอย่างเงี้ยอาจารย์ฟังบิลเกตป่ะฮะ
บิลเกตมหาเศรษฐีใช่ไหมเขาก็พูดออกมาว่า
เออ
best friend forever all the daytime to spread the new normal activity turns normal and the time is right break
correct
แปลว่าอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน
อ๋อเหรอ
นะ
ทำไม
เพราะฉะนั้นก็จะไม่
ทำไมเหมือนเขาพูดยาวจังเลยอะครับอาจารย์
พูดยาวอันนี้อาจารย์ตัดมาส
ว่าอาจารย์สรุปั้ให้
นๆให้
อืม
อะไรนะ
อาจารย์ได้ยินไม่ชัดเหรอ
โอ้นี่ ลูกบอก
อืม
ดูจากชะตาราศีเนี่ยแก้มสองข้างเนี่ยของคุณกตัญญูเนี่ย
ครับ
ออกเป็นน้ำตาเลือดครอบเป็นถังดำ
ครับ
แนะนำธุรกิจถ้าจะทำให้ทำกาแฟ
โอ้ทำกาแฟเหรอครับ
ให้ทำกาแฟ
โอ้ไม่
ใช่ใช่
ครับมันน่าจะประมาณนี้ครับ
อ้าวเอ้ย อันนี้เป็นอย่างนั้นซะแล้วนี่ไม่ได้ทายอินนะอันนี้ดูตามดวงลูกพูด
แล้ว
ยังไงต่อนะ
ทางรอดของ โลกหลังโควิดนี่ถ้าอาจารย์จะแนะนำลูกศิษย์ลูกหายังไงบ้างตอนนี้
ทางรอดหลังโควิด ให้พูดอย่างนี้เอาอย่างนี้ ทุกท่านที่ได้รับผลกระทบ หรือมีปัญหา ใดๆ ใครที่ได้รับผลกระทบต่างๆ ก็ไปตายซะ ไม่อันนี้ชาวดาวินไม่ชาวดาวินอะไรไม่เอา นี่ชาวดาวินอันนี้ชาวดาวินพูด
อ๋อเป็นทฤษฎีวิวัฒนาการ
เอาอย่างนี้ วิวัฒนาการของมนุษย์ อยากให้เอาคำสอน ของอาจารย์ไปคิดดีพูดดีทำดีได้พรรับรองรอด
อืม
ไม่มีใครรู้หรอกอนาคตจะเป็นยังไง
อืม
จะเกิด New Normal แบบไหน
ครับ
อย่างรายการกตัญญูทำเนี่ยก็ดีก็ชอบก็ฟัง
ขอบคุณมากครับ
แต่ทีนี้จะถามว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนั้น หมอพูดได้คำเดียวว่า ต้องสู้ต้องรอด
ครับผมก็ วันนี้น่าจะได้ความรู้ในอนาคต อาจารย์ก็อยากจะบอกว่าแนะนำว่าก็ต้องปรับตัวเนาะถ้าใครปรับตัวได้ก็รอดปรับไม่ได้ ก็ตาย
ไปตายซะ
ได้โอเค
ชาวดาวินพูดนะนี่จารย์ไม่ได้พูดนะ
ได้ครับอาจารย์งั้นก็ลาไปครับครับสวัสดีครับ
มีความสุขกันมากๆนะ
ครับ เรียกได้ว่าความคิดความรู้ความเข้าใจในโลกอนาคตของผมเนี่ยเคลียร์ขึ้นมากนะครับเมื่อได้พูดคุยกับอาจารย์นกนะครับความสรุปที่ผมได้อยากจะบอกทุกคนก็คืออยากจะให้ทุกคนปรับตัวนะฮะใครที่ปรับตัวได้ก็จะรอดส่วนคนที่ปรับตัวไม่ได้ ก็ต้องแยกย้ายครับ ส่วนผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ